ครับอ่า งานเลยย่องมาเลยนะครับ อ่า ทุกคนถ่ายเปิดมดยูทูบเบอร์ เปิดบวกกันเขาแหลกกันเนอะมันที่เป็นยูทูบเบอร์ มันร้อยล่ะ พอเขาได้เล่เล่พอก็พอทำท้ายเลยมันมีไล่ทางไงซึ่งไอ้พอไอ้ชอบได้ติ๊กตอกกันก็ชอบไปแล้วก็หาปาก นะครับสอนแล้วก็หาปาก ไอ้ชนิดนี้ลงไอ้ลงไอ้เรื่องติ๊กตอกไอ้ลงไอ้ลงอะไรนะอ่า อ่าสตอรี่สตอรี่ นะ ไปตั้งท้าอยู่ได้อ๋อหล่อนี่บางคนเนี่ยผู้ชายนะเดี๋ยวกูเข้าไปแล้วเสื้อยิงก็สั้นอย่างนี้นะครับซึ่งเปิดเปียมันร้อยเลยเห็นไหมอ่ะอ่าเจะเจะโชว์ไปนี่เห็นไหมอ่ะคือให้แค่ยันบัตรขึ้นนี่เลย <laughs> พอให้แค่บัตรตั้งนี้เขาจบเลยเข้ามาเล่กันมากเลยอ่าไงพออะไรอ่ะตีเอาอะไรอ่ะมันตีเอายอดวิวหรอกนะครับแล้วสุดท้ายอยู่วิวเรื่องดาวหรอกว่างหนึ่งจ่ายเราว่าแค่ดีตะเนี่ยชอบเองอยากดังซึ่งนี่นะอาบูอาลีบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบดังเนี่ยชอบเป็นคนดังนะครับอ่าเนี่ยชอบเป็นคนดังเป็นคนร้อยนะครับอ่าเวลาซ้อนเวลาอะไรก็ตามมันบอกเรานะครับอ่าก็ให้เนียดให้ดีนะครับ เอ้โลกโซเชียลนี่มันไม่พ้นจากการวิจารณ์ของคนหรอกนะต่อไป dan jangan engkau angkat akan dirimu pecem dirimu pecem dirimu อาลีบอกว่านะครับ และทัญญา ยกชูตัวเอง และฉันทัญญายกชูตัวเอง อันนั้นไม่ใช่เดียมนั่น diri นั่นเขียนไม่เลย dan ya รอยามีมไม่ใช่ diam นะครับ diri diam นั่นแปลว่าหนิง diri ในบาตัวเองซึ่งเนี่ยเป็นความหมายมันเข้ากันไง และทัญญายกชูตัวเอง เนี่ยที่ยกชูตัวเองเวลาเล่นกับเพื่อนมันเลยเล่นให้มันเข้าถาสักนิดนะครับอ่าโอ้กูวันนั้นตำมัดกุรอานได้ข้องกับลุยมดอ่ายกชูอะไรมึงรู้ไหมกูร้อยว่ามึงเหลามึงนี่อยู่โบมีเอาไม่อ่านนะครับอ่าซึ่งอีกแบบหนึ่งเหลายกชูแบบลอกโกหกนะครับกูลอกกูลอกกูอิสแน่นอนนะกูอ่านได้ซ้ำนาเจ็ดนาที่มารู้ว่ากูหลักเหลือน <laughs> อย่างนั้นนั่นเขาเรียกว่ามันคือลอกตัวเอง นะครับทำลายตัวเองนั่นนะผู้ยาผิดและเอายาผิดรวดว่าตัวเองนะครับอ่านั่นไงไม่ได้เนี่ยแต่ยกชูตัวเอง นะครับกูร้อยพนันกูร้อยพนี และอิเบเลตมาอ่ะฮึไม่มีที่อยู่อยู่ในสวรรค์บ่ายๆนี่จัดโบนะครับนะครับโบไม่เป็ดอิเบเลตไอเป็ดเห็นไหมอ่ะ ไปอ่ะอยู่ดีๆไม่เอาเขาใช้สุยตนบีอาดัมเราไม่ใช่อะไรหมากนี่หรอไปยกรู้ว่ากูนั้นโอ้อียกอีสุยศเผือกูซกซางว่าจักไฟ นะครับบนนู้นดิน เดินสร้างต้นสร้างมันก็มาจากดินบนดินเขาเดินเยี่ยมบนนู้นก็สร้างบ่อส้วมทำไมอ่ะสร้างบนดิน <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวโบเวลาโอ้อวดนั่นมันจะคิดไปยากๆไงว่าตัวเองร้อยพันพันนี่นะครับเราสร้างมาจากไฟนู้นเห็นไหมอ่ะควันไฟที่เหาะได้ตั้งบน ซึ่งเวลาคนกินซุปยาไหมอ่ะดูดข้าวให้ควันไฟต้องเหาะไอ้ไหมอ่ะ <laughs> แต่นักไฟยังคนยังมากินเราเลยไหมอ่ะเนี่ยภาษาอะไร ยังไงอิบลิสมันเอิดเนี่ยเห็นไหมอ่ะนั่นแหละเขาได้ยกชู้ตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าคำสั่งลืมตัวไง เพราะสุดท้ายต้องหยิกออกจากสวรรค์นะครับกลายเป็นชาวนรกตลอดกาลดการหาซึ่งนี้เรานั่นอย่าฮัดอย่าเอานิสัยอิบลิสมาใช้อย่ายกชู้ตัวเองเวลาแรงนั้นต้องย่อคนอื่นซึ่งย่อก็เหมือนกันละนบีเมียย่อต่อหน้านะนบีว่าถ้าใครที่มาย่อต่อหน้านะเอาดินสัตว์ที่รูนามานะ นะครับนบีเอาดินกำขวางที่รูนามาเลยเวลามาย่อต่อหน้านะ อย่าย่อต่อหน้าไปย่อย่อหลับหลัง ต่อหน้านะคือเล่นนินทาให้หมาก นะครับเล่นเรื่องเทเผือนไม่ดีให้หมากลองหั่นไหมลองแล่ดินะครับแต่คนเดี๋ยวนี้มันสลับมัน พอเล่นเรื่องไม่ดีก็เผือนนะลูกไปเล่นหลอกล้ำหลักล้ำลูก ไปเล่นหลักล้ำนะเขาเรียกนินทา แต่ถ้าหากเรามาเล่นเรื่องดีๆหยอกยองเผือนหลับลังอันนั้นเรียกเขาเรียกว่าเราได้ผลบุญเรื่องดีๆของเผือนนั้น ไอ้นี่มาพอเรื่องไม่ดีไปเล่นหลับลังพอเรื่องดีๆไอ้ที่มาย่อต่อหน้าหน้าเบียเอาดินสัตว์ใส่รูนาวนะครับย้ายเข้ามาย่อต่อหน้าเห็นไหมอ่ะหาซึ่งนี้แต่ว่าที่เล่นเรื่องไม่ดีเนาะเล่นต่อหน้านี่ลองแหล่ที่ห้านมา ถ้าเราว่าห้านเราเราเล่นเรื่องจริงอ่ะเล่นหลับลังมันนึกเราเล่นเรื่องจริงนะเรื่องจริงก็บ้า เรื่องจริงก็นินทา นะอ่ะโอ้วันนั้นกูไปถักเคห้างยาวตรงนั้นตรงนี้ ไปนั่งไปนั่งคุยกับเพื่อนนั่น เห็นไหมอ่ะอ๋อเดี๋ยวมันอยู่สูงมากค่อยเอาอะไรเพื่อนเรียนด้วยกันสมัยก่อนนะอัสดาวีอะไรไป นั่นนินทานั่น เธอมาแลกตอนนั้นอัสดาวีแหละดีนะครับอ่าการเสาไฟฟ้าไม่หลอมไส้ นะครับ ลองแล่ดิก็ไม่ทุกฝาดห้างจระเข้นะครับ <laughs> ไม่อ่ะก็ไม่กังเกาไว้วัวลองแล่เลย <laughs> ไม่อ่ะนั่นแหละซึ่งหลบล้างนะเนี่ยรอโดนแลกข้องดีตอนแรกว่าโอ้ก่อนก่อนนั้นนะครับอ่าอยู่ปอนอ นะครับอ่าคาริกคาริก ทำงานแค่นี้มันเก่งมากเลย นะหลบล้างเลยย่อมานานซึ่งคนเดียวฟังให้ไหมอ่ะทำงานแข่งมากเก่งมากชอบช่วยเหลือคนอื่น นะ อ่าเห็นอะไรไม่ได้ขี้หยอกสิ่งเดียวนะครับอ่าหยอกมดถึงเหลือง <laughs> เห็นไหมอ่ะ บางที่รถบอกกำลังจอดนี่มันหยอกเหลือนไปวันเตือน <laughs> <laughs> แต่ว่ามันขยันถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ หายไหมอ่ะอันนั้นไงเล่งหลอกลังบายใจไหมอ่ะคนฟังก็บายใจแต่ถ้าว่าเล่งอ่าพอไปเล่งหลับลังเล่งเรื่องแปลกๆไม่อย่างจะคู่ว่าเบอร์เดียวนั่นเลย นั่นแหละอ่าถึงการวิธีการเล่งเหมือนกันเราต้องเล่งหลับลังยกย่อเผือนถ้าว่าเล่งเรื่องไม่ดีไม่ไรมาเล่งต่อหน้านี่คนนั้นปันนาปันนีนะครับมันจะไม่เป็นนินทาไงหาถึงนี้แหละเวลาเล่งกันเหมือนกันอย่ายกชู้ตัวเองพูดกับเขาเหมือนกันให้เราเล่งคำที่ว่าเราย่อเขาพ่อนะครับแต่อย่าย่อต่อหน้าไงนะอันเนี้ย อาลีบอกว่าอย่าชอบยกชู้ตัวเองทำไมอ่ะแต่แกห้ามทั้งหมดเนี่ยแกบอกว่า supaya disebut orang ah supaya disebut orang dengan mempunyai ilmu ไปเชื่อม ilmu ไปเชื่อม ilmu เพราะว่า เพราะเพราะเทจะนะครับอ่า เพื่อไม่ใช่เพราะเพื่อเทจะให้คนชม เพื่อเทจะให้คนชม กาวา เพื่อเทอ่าเพื่อเทจะให้คนชม เพื่อเทจะให้คนชม กาวา ท่านมีวิชาความรู้ กาวาท่านมีวิชาความรู้ เห็นไหมอ่ะเพื่อที่จะให้คนชมว่า ท่านมีวิชาความรู้เห็นไหมอ่ะเพราะอะไรอ่ะคนที่ ชอบ ให้คนอื่นนั้นอ่าให้ให้คนอื่นชมว่าตัวเองนั้นร้อยดังมันนั้นดังปานนี้ยักดังนั้นต้องการอะไรอ่ะต้องการที่ให้คนอื่นนั้นมาชมว่าโอ้มันนั้นเก่งวะวิชาความรู้มากวะอ๋อที่ไปอ่าที่ไปวิจารณ์ไปเล่งบรรดามันนี่ไม่อ่านหนังสือเลยเว้ยหนังสือไม่กลุ่มเลยตอบเปียเปียเปียหมดสุดยอดจริงเก่งมากหายไหมอ่ะ การเมื่อนะคนที่มีวิชาความรู้นั่นเลยนะครับเวลาตอบบอกกูว่าไปนี่มึงต้องตามกูเลย อ่ากูว่าไปนี่พออนุไอ้กูอ่านว่าไปนั่นไปนี่ไงเห็นไหมอ่ะเมื่ออย่างที่เราเล่นในช่องต่างๆของโบของโบกุมดาโบว่าบีโบนี้มันมันมีแล้วทำไมอ่ะโบนี้มันได้แต่แต่ตำนี่แต่เล่นโอ้โมงเล่นทำไม่ได้ บิดา นะครับรอบิวนาวันเดือนบนมานั้นไม่ได้ ทำโมเล่นนั้นไม่ได้บิดา น่าถ้าทำไปเลยไม่ได้นั่นน่าเป็นสซาดลงพิษเพราะนบีไม่ทำ ถ้ามันกันในแรงเลยซึ่งไอ้เราโอ้ร้อยวัวแรงจังแบบอาจารย์นี่แรงร้อยแรงร้อยไว้สุดยอดนะครับน่าฟังจังเราก็ฟังหูหอยหมดอ่าเราบิดาฟันทำไม่ได้คนทำโมเล่นนั้นสซาดนะครับลงพิษอ่ามาโรว่านี่กูกูเล่นเองนี่กูว่าแล้วนะครับกูว่าแล้วนะครับถ้าทำไปเลยนั่นผิดพลาดเน่นรกแหละเฮ้ยจำนี่มดเลยไปตัดสินคนลงนรกมด นั่นไงเราเล่นเนี่ยอย่าไปยกชูแล้วก็อย่าไปหวาแทมซ้ำคนอื่นซึ่งมาเราบรรยายได้กันเหมือนกันแหละบายานนะอย่าไปแลกเรื่องของคนอื่นมาฟัง นี่ดีนะผู้ดาว่านะผู้ฟังเลยนะเวลาเวลาแรงบายานไรนะเขาไม่ตำหนิเรื่องคนอื่นเขาไม่ชักเรื่องคนอื่นมา ซึ่งเราอิสลามนี่ขี้หลอที่เหนียวอะไรเนี่ยเขาชอบชอบว่าวิจารณ์ ชอบวิจารณ์เรื่องของคนอื่น ลองเล่เธอเล่หนักเธอเล่ช่องช่องช่องหนักข้าวเลยเนาะเขาไม่เคยเล่นถึงเรื่องคนอื่นเลย ช่องเจ็ดได้ไหมอ่ะช่องสามเนาะ เขาไม่เคยเล่นถึงเลยว่าโอ้ช่องสามนั้นออกข่าวไปนั่นเป็นนี่ไม่สวยพี่น้องเอ้ยนะครับอ่าท่านผู้ชมอย่าไปฟังมันเห็นไหมอ่ะไม่มีซึ่งไอเรานี่มาแล้วละตกคูนะตกคือนี่เตอมีเตอเลน่ามันมีนะคนโบนี้นะเคยเคยเคยเล่นว่าชาฟีอีนะบางทีมันเล่นว่าโอ้ไออีอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นี่ว่าไปนั่นนั่นได้ไหมอ่ะไปแยกเชื้อไปนั่นนั่นนั่นทันกำลังหนังควางนอนฟังนั่นอาเลมอุลามะแต่เสียชีวิตนั้นเขาได้ยิน คำพูดสิ่งที่เราซ่อนไปนั้นเพราะว่าอะไรอ่ะ เราซ่อนไปถูกคำนั้นไล่ลงไปห้าเขานั้นไม่รู้เกเสียชีวิตไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วได้ลงไปห้าได้รับเกมวัตถุเหลืองซึ่งวิธีการที่เราเล่นถูกคำที่เล่นซึ่งเกนะอัลลอฮฺตาลานะครับให้เกได้รับโรอยู่นั้นหาซึ่งนี้แหละกับอุลามะนะเวลาเรียกชื่อนั้นใส่ซอยตามลังมาสักนิดรอฮิมัลลอฮุตาลาเห็นนะเมื่ออย่างซอบานะรอดีอัลลอฮุอันฮูรอดีอัลลอฮุอันฮูมานะครับตากับเป็นนบีก็ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเขาเรียกให้เกียรติไงหาซึ่งอย่าแต่เล่นมัวมัว นะครับมันเป็นผิดใจกับเรามาห้าเราเองเห็นไหมอ่ะนี่พวกนี้นี่หมากแรงเลย นะครับเดี๋ยวลองเล่นตั้งเมาเล่นนี้มากัดกะลาไปเลยในเฟซได้เลย นะครับคู่ไปนั่งเล่นเอาเฟซได้เลยนะครับจะเล่นเรื่องเมาเล็ดลาวนะครับซึ่งนี่วันอาชูรอนี่วันนี้นั่นวันนี้นั่นสิ้นปีแล้วต่อชานะวันที่หนึ่งมุฮัรรอมขึ้นแล้ว นะวันนี้นะวันที่นะครับวันที่สามสิบเมื่อคืนเขาเล่เดือนแล้ว จุฬาประกาศเมื่อคืนนี่ว่าจะขึ้นวันที่หนึ่งมุฮัรรอมเมื่อคืนนั้นไม่เห็นเดือนถ้าไม่เห็นปั๊บกาต่อต่อเช้านั้นต้องอ่าต้องเข้าวันที่หนึ่งปีไม่อันอิสลามหาซึ่งเรานี่ไม่จะรู้จักนะปีไม่อิสลามแต่ถ้าทราบปีไม่สากลนะเรารู้ไหมอ่ะรู้ไม่รู้เพื่อ เรานอนรับเลยรู้ตีซองนะมันจะมันยังไปปลุกให้เรามาฉลองกับมันเลยตั้งตั้งแต่เราไม่จะอยากที่ฉลองนะ มันยังไปปลุกมาเลยนู่นดังทั่วเราเบิดทั่วโลกหมดไม่อ่ะคนแก่ที่นอนติดเตียงนู่นว่าตายพังผ่อน นะครับปีไม่ข้องคอนะคนแก่ตายวันนึงเจ็ดสิบห้าล้านคนนะครับพออะไรอ่ะมันไปปลุกให้ยกขึ้นมาฉลองเลยระเบิดนะครับอ่าคนแก่ที่กำลังจะพูดขี้ไปออกขี้ออกพังผ่อนนะครับ พออะไรอ่ะ ได้ยินเสียงระเบิดอะไรตกใจ <laughs> นะครับอ่าซึ่งนั้นแหละเราไม่ใช่รู้ว่าเออ ขึ้นเลยอะคู่ตกใจทันทีนะ เนี่ยปีใหม่อิสลามเราไม่จะรู้จักที่จะไม่ดีวันที่หนึ่งมุฮัรรอมพอต่อมาจากวันที่หนึ่งมุฮัรรอมนั้นเขาเรียกว่ามันจะมีวันสำคัญวันอาชูรอ วันอาชูรอนั้นถ้าแถวตานี้นะเขาจะกวนกวนอาชูรอกวนเนี้ยวบูบูอาชูรอไงกวนเป็นฐานใหญ่โด ซึ่งบางบางแห่งนั้นบางอำเภอนะเขาแข่งกันแข่งกันกวนแล้วก็เอาเอามาเขาเรียกเอามาเอามาเขาเรียกเอามาโชว์ใครชนะว่านั่นแหละเขาเรียกกวนอาชูรอจะมีแหละขนมอาชูรอนั้นมันจะมีเขืองของมันน่ะเขามาใส่ทำนะเห็นไหมอ่ะมันกันนุ่งกันแม่แหละกินร้อยยิงร้อยในท้ายข้างบนนะกินร้อยกันล่ะนั่นเขาเรียกอาชูรอ วันที่สิบมุฮัรรอมอ่าซึ่งซูนะลาวซูนะให้เราบวชวันนั้นวันอาชูรอนั้น นะครับวันอาชูรอนั้นซูนะให้บวช ซึ่งวันที่เก้านั้นซูนะให้บวชกันแต่นบีเคยแรงนบีเคยแรงว่าเผื่อนบีบอกว่าถ้าหากว่าฉันมีชีวิตปีต่อไป นะครับข้าจะบวชวันที่เก้าของเดือนมุฮัรรอมกันเขาเรียกวันตาซูอาตัวตาซึ่งและก็จะบวชวันที่สิบอาชูรอ ตัวอินอาชูรอวันที่สิบวันที่เก้าในวันตาซูอา นบีแกจะบวชพอหลังจากนั้นแกก็ไปไม่ถึงไงวันนั้นเสียชีวิตแต่นบีไม่ได้บวชแต่นบีแรงตั้งไว้บอกว่าสองวันนี้นั้นซูนะให้ถือศีลอดคนขายิงใหญ่กว้างคว้างมากคนบวชอาชูรอวันเดียวนะคนนี้ได้ผลบุญนี่เมื่อหนังสือจำอุนฟาวาอิดบอกว่าจะได้ผลบุญเมื่อเข้าไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์นั้นถึงหนึ่งหมื่นครั้งผลบุญนั้น ผลบุญนั้นได้ถึงหนึ่งหมื่นครั้ง ทำฮัจญ์และอุมเราะห์หนึ่งหมื่นครั้งนี่นี่นี่ เนี่ยหนังสือนี่กูจะชอบอ่านแล้วก็ไปซ่อนคนชาวบ้านไว้นะพออะไรอ่ะคนที่บวชวันอาชูรอวันเดียวหรอกเธอจำไม่ดีเขามีโปรโมชั่นเลยอัลลอฮ์ให้เลยผลบุญเมื่ออย่างเราบวชนะเมื่ออย่างเราทำฮัจญ์หนึ่งหมื่นครั้งและอุมเราะห์ฮัจญ์และอุมเราะห์นะ นะผลบุญได้ถึงขนาดนั้นทำไมอ่ะเอ๊ะเราว่าจริงไหมล่ะคู่ อะไรได้เป็นได้เป็นหมื่นเลยอ่ะมันไม่ฉายเลยเลยมึงนะครับมากเร่งไม่เอาทำเขนนึงหรอกเอ้ยอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์มีความสามารถไหนไม่เชื่อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นาเทหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง นะที่อ่านให้คนที่ไม่มีอีมานมีแต่อีเมลนั่นความเชื่อน้อยนะ เนี่ย เห็นไหมอ่ะ dan riwayat daripada Ibnu Abbas รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นบีได้กล่าวว่า barang siapa puasa pada hari Asyura ใครก็ตามเดถือศีลอดในวันอาชูรอ diberikan dia pahala sepuluh ribu haji dan umrah อัลลอฮ์จะให้ผลบุญเขานั้นเมื่ออย่างก็ทำมายี่ถึงหนึ่งหนึ่งหมื่นครั้งอุมเราะห์หนึ่งหมื่นครั้ง dan pahala sepuluh ribu syahid และเขาจะได้ผลบุญเมื่ออย่างเขาไปออกรบหนึ่งหมื่นครั้งในหมายโปรโมชั่น ใครบวชวันอาชูรอวันเดียวเราได้ผลบุญเหมือนไปทำฮัจญ์เลยอุมเราะห์หนึ่งหมื่นครั้ง และก็โปรโมชั่นอย่างอีแท้ใหม่เลยเหมือนอย่างเราไปรอบสงครามชาฮีดนะรอบสงครามศาสนาหยอกชูศาสนานะ ไปรอบถึงปั๊บตาย พอแล้วไปลาครั้งที่สองลาตาย ไปรอบลารอบถึงได้หนึ่งหมื่นครั้งผลบุญนั้นเอาไปเลยหายเนี่ยแค่วันเดียวหรอกนี่คนขายไงนะครับอ่าเราเนี่ยตั้งไว้ก่อนแต่วันนั้นถ้าเรามีอุปสรรคนะครับอ่าเกิดใครไม่จองไม่จากเกิดเจ็บพุงเนี่ยนะครับอ่าเกิดเจ็บพุงเสียหรือว่าเกิดไม่บายเสียแต่เราเนี่ยเลยเราได้ผลบุญแล้วนี่เขาเรียกคนยากได้นะครับถ้าถ้าว่าคนหน้าด้านน่ะนะครับอ่ามันก็ ต่อตาเลยหลาเลยเอาหลาเลยโอ้ยบวชสิ่งเดียวเดินบวชสามสิบวันก็ไม่ไหวเลยที่ยังว่าบวชสุนนะหลาคู่นี้นะครับ <laughs> น่านักเขาได้อยู่ที่ตัวเราเลยถ้าเรามีความเชื่อมั่นในอากับผลบุญชีวิตของเราหลังความตายเราได้เห็นเองเลยน่าว่าได้จริงไม่จริงนึงเมื่อครั้งนั้นตายเลยบวชเสร็จก่อนพอบวชเสร็จครับต่อรู้ตายเลยนะครับไปรับหาแต่ว่าตาตายแล้วรับมาไม่ได้เลยนะ <laughs> น่าหาถึงนั้นแหละนักเรียนให้ความมั่นใจตัวเองว่าทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้นั้นพระองค์ไม่เคยเบี้ยว นะครับแต่เธอไปเห็นในวันเกียรติเอง วันนี้ข้องเว้นกับตานะเธอให้มีความเชื่อมั่นให้มากๆในชีวิตของเรานั้นนะครับนะซึ่งนี้ก็เหมือนกันความรู้เทมีก็เหมือนกันแหละอ่าเราเนี่ยไปยอกยองจอกชู้ตัวเองดันละเห็นย่อและเอิญเอิญอีกอ่าเอิญเอิญอีก และเอิญเอิญอีก Dan sunyikan olehmu akan dirimu ไปเชื่อม dirimu เห็นไหมอ่ะตอนนี้มันเขียน diri ต่อบนนะมันเขียนผิดนั่นแหละ ไปเชื่อม dirimu และท่านจง นะครับปกปิดตัวของท่านเถอะ และท่านจงปกปิดตัวของท่านเถอะ อาลีว่าปกปิดตัวของเราเนี่ยชอบเปิดตัวแรง และท่านจงปกปิดตัวของท่านเถอะ Dan pengetahuanmu Dan pengetahuanmu และความรอบรู้ของท่าน และความรอบรู้ของท่าน Dan diam engkau และท่านจงนิ่ง และท่านจงนิ่ง ซะนะอาลีสั่งนั่นและท่านจงนิ่งจากไหนอ่ะ Nescaya sejahtera engkau daripada kejahatan ไปเชื่อม kejahatan ไปเชื่อม kejahatan แน่นอน ท่านจะปลอดภัย แน่นอนท่านจะปลอดภัยจากความชั่วเหล่านั้น แน่นอนท่านจะปลอดภัยจากความชั่วเหล่านั้น Lagi menyukakan akan segala orang yang soleh. Peceng orang yang soleh. Peceng orang yang soleh. อีกทั้งนะครับคนซอเลห์คนดีๆอีกทั้งบรรดาคนซอเลห์อีกทั้งบรรดาคนดีๆนั้นจะชอบในตัวท่านอีกทั้งบรรดาคนดีๆคนซอเลห์นั้นจะชอบในตัวท่านคนดีนั้นจะชอบเราในเมื่อเราทำตัวไม่ยกชูตัวเองนะครับโอ้คนนี้คนมีความรู้นะเขาแลรู้แล้วเวลาไปเลี้ยวต่อหน้าเขาเวลาแรงนะเวลาพูดกับเขานะเขาแลรู้แล้วใช่ไหมอ่ะอ่านั่นแหละเราต้องทำตัวให้ดีอย่ายกชู Dan menyakitkan hati orang yang fasik. Peceng orang yang fasik. และอ่าอ่าและจะเจ็บใจไม่ชอบต่อเราบรรดาคนเก่าคนฟาซิกคนทำบาปใหญ่และจะเจ็บใจไม่ชอบต่อเราใครอ่ะคนทำบาปใหญ่คนฟาซิกและจะเจ็บใจไม่ชอบต่อเราคนทำบาปใหญ่คนฟาซิกมันไม่ชอบเลยเห็นไหมอ่ะทำไมอ่ะคนชอบทำความชั่วนะเวลาเขาแรงนั้นตรงกับมันทั้งเพนะครับเวลาเขาแรงเหลือกดสัตว์มายังอัลลอฮ์ลงโทษพันนั้นพันนี้มันไม่ใช่ชอบนั่นมันเกลียดนั่นพอเขาแรงเหลือดอกเบี้ยกินไม่ได้พันนั้นพันนี้วิบนั่นนั่นแหละพวกทำบาปใหญ่นะเห็นไหมอ่ะพวกไม่มายังนั่นนั่นพวกฟาซิกล่ะมายังไม่ออกนะพอเวลาเขาแรงกระทบกับมันอีกนึงนั่นวิบโกรธไหมครับอ่าซึ่งที่มาแรงแทกไอ้บ่าวมันคือตัวเขาตัวบาแรงไงดีๆกูจกปากแตกอะไรใช่ไหมอ่ะนั่นแหละพวกทำบาปไงใช่ไหมอ่ะมันไม่ชอบเวลาเขาแรงตัวกับมันนะเอาเลยห้าเหลืองใส่ตัวก็อ่าซึ่งอะไรจะไม่ดีอะไรที่เราแรงไปเราทำไปนะเราทำได้เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่ายกชูตัวเองนะครับอ่านั่นแหละแต่บางคนไม่หันไม่หันส่งโลกเรียนศาสนาก็โลกที่เรามาคัดฟางไม่ได้ทำงานบาปไม่ได้กินดอกเบี้ยเสียนะครับอ่าเดี๋ยวไม่ได้กินดอกเบี้ยเดี๋ยวมาต้องหุ้มพาเหลานะครับก็เลยส่งไปเรียนอัมมาดดีว่าไปเรียนสร้างกายอาสร้างทองนี่ว่านะครับอ่านัวไปเรียนในนูนะครับอ่าไส้เดียวไปเลยใช่ไหมอ่ะบายพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเด็กลุกรับไปไปถึงปั๊บรับมานะไม่ต้องไม่ต้องได้ได้มากเลยมันเรื่องมายั่งกันมันไม่ต้องถามเลยว่ามามายั่งเลยมานะครับอ่ามาอุ้มพากันเลยไม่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 ตามมันไม่เล็กด้วยก็แบบนั้นมาเล็กแต่เรามาเนี่ยเบียร์เติมตังค์เติมเน็ตนิดตีที่เล่นเกมนี่คืนนี้ได้สักหยอกละนั่งคนจนอ่าเห็นไหมอ่ะอ่าถึงนั้นแหละมันมีแต่เรื่องเป็นนั้นแหละ ถึงนั้นแหละพ่อแม่ก็เลยว่าเอ้ยไม่ได้แต่ส่งไปในตอนนอกเดี๋ยวล็อกมาตึงปั๊บนะมันจะมาเตือนเราบอกกูใครเสือแกงสั้นว่ามา อะไรเตือนใส่เสือแกงสั้นนี่เดี๋ยวนะฮารัมนั่นนะครับเอ๋นี่มาอ่ะไม่ชอบละเลยนั่นก็คนฟาซิกมันไม่ชอบแน่นอนคนทำบาปใหญ่นะ นะครับเราไปบ้านเดี๋ยวมาเบ้าเมามาไม่ห่มผ้าไว้ละคนมาเยี่ยมบ้านเอาละมันว่าตอนหน้าคนกูอายคนตายแล้วใช่ไหมอ่ะ ถึงนั้นเลยไม่ห้านส่งเรียนศาสนาเป่าเลยตัวสุดท้ายอยู่ตั้งป้าตั้งมาตั้งหลวงเพราะว่าสงกรานต์ปั๊บทีนี้จะพานามไปเล่นสงกรานต์กันนะครับแต่ที่จะห้ามข้องศาสนาข้อนึงอย่าไปเกี่ยวข้องนะครับไปเล่นสงกรานต์กันถ้าหลวงมีศาสนา เอาได้ป้าต้องเอาทั้งขึ้นรถใส่นั้นนะครับเอาทั้งขึ้นรถใส่อ่ะ ไปไปมึงอย่าแล่งหมากไปขึ้นรถเดี๋ยวไปเสิร์ฟปืนชีดน้ำเลยหนู นะไปไปเสิร์ฟแป๊บตัวเดียวนู้นไปตรงน้ำตัวเดียวไปไปเท่าอานางฟารังหมากแล้วก็ชีดปั๊บได้เห็นนุ่มดี <laughs> ไปที่เลยไปที่เลยนั่นเลย พออะไรอ่ะกลัว ใช่ไหมอ่ะไม่ให้ส่งนะเดี๋ยวจะต้องลุกมาเล่งเอาละถ้าถ้าว่าลุกเดจะไม่มีศาสนานะนั่นอ่ะจัดเต็มป้าเต็มคาราเบลวันนี้นะครับขึ้นรถเลยตั้งป้าตั้งโลกนู่นว่าวันที่ไปตอนเช้าคืนนี้นอนไม่หลับเลยกูต้องไปตรงไหนดีว่าต้องฝ่าแป้งกันต้องฝ่าแป้งกันเวลาลงครับจะได้ไปเปียดนาซาซาว นะครับเอาแป้งน้ำเปียดนาซาเปียดลงมาตรงนี้เลย นะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวอุบาทนะกิจ <laughs> นั่นแหละไม่พอแล้วอ่ะคนฟาซิกมันไม่ชอบแต่ป้าเรามีเม็ดนั้นนั่นมาไก่ชอบไหมถึงนั้นแหละเวลาเราเรียนในอาเลนนั่นไม่ต้องกลัวเลยนะอัลลอฮ์ให้หาถึงนี้สำคัญที่สุดนะพออะไรอ่ะการที่เราเรียนในอาเลมเรามีวิชาความรู้ศาสนานะ อัลลอฮ์ก็ชอบแต่คนฟาซิกไม่ชอบนะหาถึงนี้แหละเราโชคดีแหละที่ได้เรียนนะถึงเราไปบ้านนั้นก็เอาไว้หนา กับป้าหมานั้นเอาไว้อยู่นะครับแต่แกไม่มายังเราต้องเอาไว้อยู่เอาไว้แกมายังให้ได้ ถ้าแกไม่ห่มผ้านะเอาไว้แกมาห่มผ้าได้พอเราเรียนมาแล้วนะครับแต่อย่าเก๊กเกียดผืนแหละไม่สนเพราะว่าอะไรเนี่ยสำคัญขึ้นข้างหน้าดูถ้าเรารักมาจริงต้องรักคาสาวันให้ได้ นะครับอ่าแกส่งเรามาเรียนเนี่ยนั้นถือว่าแกส่งมาให้เราไปปั๊บแกแล้วเราไปปั๊บแกไง <laughs> นะครับพออะไรอ่ะพอเรามีศาสนานี่เราจะลบไปปั๊บแกให้ได้ ใช่ไหมอ่ะหาถึงนั้นแหละถ้ามาไม่มายัง เมื่อยังแต่กูว่าสู้บัวเลยไม่เตือนเคาะตัวเลยปัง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 ไม่อยากเคยอ่ะหนึ่ง สอง นับล้านับเลียง สามบังทีเดียวแล้วป้าเปิดตูเทพมาแต่ไกลไม่ใช่มันเทพ ต้องป้ามาเทพก่อนเผื่อน โอ้สุดท้ายเอาหมดเคยแบบขวัดทุบทุบทุบโลกนู่นนี่นะครับนวลหมดแล้วป้าดูชัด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  บอกกูเขาป้อมกินพวกแกเธออย่าขึ้นมาย่างหรอไม่ใช่ป้อมไม่จะทำอะไรที่อ่ะต้นเอาป้อมตอนนั้นที่เลยอ่ะเอาเมื่อซอบซ่าเลยอ่ะ <laughs> ปานุชัดมานุเอาหมดก็มาขวัดตุบปั้งปั้งปั้งหนุนทางบ้านหมด <laughs> เอาเป็นหนาหรอกว่างไว้ในบ้าน <laughs> เห็นไหมอ่ะฮะซึ่งนี่แน่ลบไปบ้านนะเอาไว้อยู่กับพ่อแม่นะนะครับยายนะครับอย่าให้พ่อแม่เรานั้นตกอยู่ในสิ่งที่ลุ่งพิษอยู่อ่านะวัลลอฮุอาลัม